เรื่องเล่าป่าภูพาน เงาโบราณแห่งหุบลึกลืมตา ตอนที่ 1 เสียงเล่าจากชาวบ้านที่ไม่มีใครแน่ใจว่าเป็นเรื่องจริง ค่ำคืนหนึ่งที่บ้านนาทรายอากาศเย็นจัดลมหนาวจากยอดภูพานพัด ลงมาทุกบ้านปิดประตูเร็วผิดปกติราวกับรู้กันอยู่แล้วว่า หลังพระอาทิตย์ตกไม่ควรมีใครเดินนอกบ้าน ลุงพงษ์ชายวัย60กว่านั่งอยู่หน้าเตาผิงข้างหน้า เขามีนักศึกษากลุ่มหนึ่ง จากกรุงเทพ ตั้งใจมาศึกษาวิถีชีวิตชาวอีสานและขอพักบ้านลุงหนึ่งคืน หนึ่งในนั้นถามขึ้นว่า ลุงครับทำไมคนที่นี่ไม่ค่อยออกไปในป่าภูพานตอนกลางคืนเลยครับมีอะไรเหรอ ลุงพงนิ่งไปพักหนึ่งก่อนมองไปทางแนวป่าด้านเหนือเหมือนเขาต้องชั่งใจว่าจะเล่าออกมาดีไหม ป่านี่มันไม่เหมือนป่าที่พวกเอ็งเคยเห็นหรอกนะ ลุงพูดเสียงเบา กลางวันมันก็สวยดีอยู่แต่พอตกดึก มันเหมือนมีอะไรอีกอย่างอยู่ด้วย ไม่ได้อยู่คนและที่แต่อยู่ซ้อนกันอยู่ เด็กหนุ่มอีกคนหัวเราะ ลุงพูดเหมือนป่ามีสองโลกเลยครับ ลุงพงไม่หัวเราะด้วย เขาถอนใจก่อนเริ่มเล่าเรื่องที่ทำให้ทุกคนนั่งตัวแข็ง ป่าภูพานที่ไม่เคยหลับ ภูพานกว้างใหญ่ไพศาลมีทั้งป่าทึบลำน้ำมหาหิน และร่องเขาลึกที่แม้แต่ชาวบ้าน ยังไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในบางคนเชื่อว่ามันเป็นทางเก่า ของผู้คนสมัยโบราณบางคนเชื่อว่าเป็นแนวเขต ของสิ่งที่ไม่มีชื่อเรียก แต่ลุงพงบอกว่าสิ่งที่อยู่ในป่านั้น รับรู้เวลาใครก็ตามเดินเข้าไป และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ บางครั้งมันสนใจคนบางคนเป็นพิเศษ หลายปีก่อนมีชายคนหนึ่งชื่อ มานพ เป็นพรานป่าฝีมือดีเขาไม่เชื่อเรื่องผีไม่เชื่อเรื่องลี้ลับเขาชอบเดินป่าภูพานมากกว่าอยู่หมู่บ้านเสียอีกใครเตือนก็ไม่ฟัง จนกระทั่งเขาเจอ ร่องเขาลืมตา ร่องเขาลืมตาที่ที่คนในหมู่บ้านไม่พูดถึง ชาวบ้านเรียกหุบลึกหนึ่งในป่าภูพานว่า ร่องเขาลืมตา ชื่อแปลกไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน แต่ทุกคนหลบไม่เข้าใกล้และไม่พูดถึงมันตอนกลางคืน ลุงพงษ์เล่าว่า มันเป็นร่องเขาที่เงียบเงียบจนผิดปกติ ไม่มีเสียงจักจั่น ไม่มีนกร้อง ไม่มีลม เหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง แต่จะมีอย่างเดียวที่ขยับคือเงา เด็กนักศึกษาคนหนึ่งกลืนน้ำลาย เงาของอะไรเหรอครับ ลุงพงษ์ตอบสั้นๆ ไม่รู้เพราะมันไม่มีตัวให้เห็นมีแต่เงาของมันเท่านั้น วันที่พรานมานพตัดสินใจไปพิสูจน์ มานพไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เขาคิดว่าชาวบ้านงมงาย วันหนึ่งเขาตัดสินใจบุกเข้าไปในร่องเขาลืมตาเพียงลำพัง เขาบอกคนในหมู่บ้านว่า ผีปอบผีกระสือยังไม่กลัวแล้วจะกลัวเงาอะไรกัน ก่อนเดินเข้าป่าไปอย่างไม่คิดหน้าคิดหลัง วันนั้นท้องฟ้าครึ้มทั้งที่เป็นตอนเช้า เหมือนภูพานกำลังเตือนบางอย่าง มานพเดินลึกเข้าไปผ่านหมู่ไม้สูงทึบ และในที่สุดเขาก็เจอทางลงสู่ร่องเขา ซึ่งมีลักษณะแปลกมากเหมือนรอยแตกบนพื้นดินขนาดใหญ่ แต่มันลึกจนมองไม่เห็นก้นหุบ พอเขาก้าวเท้าลงไปเสียงทุกอย่างหายไปหมด เหมือนโลกถูกปิดเสียง แม้แต่เสียงหัวใจตัวเองยังเบา เงาที่ไม่ใช่เงา ตอนแรกเขาคิดว่าจินตนาการไปเอง แต่หลังจากเดินประมาณ1 ชั่วโมง เขาเริ่มรู้สึกเหมือนมีบางอย่างเดินขนาบข้างอยู่ ถึงจะไม่เห็นตัว แต่รู้สึกได้เหมือนมีคนเดินตามห่างแค่ไม่กี่ก้าว พอเหลียวกลับไป ไม่มีใคร แต่เขาเห็นเงา รูปเหมือนคนแต่ไม่ชัดเจน มีเพียงกรอบร่างคล้ายคนตัวสูง มันยืนอยู่ตรงโคนต้นไม้ต้นหนึ่ง ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใคร มานพเริ่มรู้สึกไม่ดี แต่ความดื้อทำให้เขาเดินต่อไป จนกระทั่งเขาเห็นเงานั้น หันหน้ามาทางเขา ทั้งที่เงาไม่น่าจะหันหน้าได้ และทันใดนั้น พื้นดินใต้เท้ามานพเหมือนสั่นเบาๆ ไม่ใช่แผ่นดินไหว แต่เหมือนพื้นกำลังหายใจ ความจริงของร่องเขาลืมตา ลุงพงเล่าตรงนี้ด้วยเสียงแผ่วมาก เหมือนเขาเองยังกลัวอยู่ มานพเล่าว่า เขาเดินลึกลงไปถึงตอนที่หุบเขามืดสนิท ไม่มีแสงแดดลอดลงมาแม้แต่น้อย ใต้เท้ามีเพียงดินสีดำที่เหมือนชื้นอยู่ตลอดเวลา อากาศเย็นจนเหมือนอยู่ในถ้ำ แต่เขาไม่ได้อยู่ในถ้ำ สิ่งที่เขาไม่เข้าใจคือ ยิ่งลึกลงไปเงานั้นยิ่งเดินใกล้เข้ามา แต่เขามองไม่เห็นตัวจริง เขาเริ่มนับก้าวเดินของตัวเอง เพื่อควบคุมสติ 1 2 3 ทุกครั้งที่เขาก้าว เขาจะได้ยินเสียงอีกหนึ่งก้าวตามมาติดๆ แต่ไม่ใช่เสียงรองเท้าคน มันเหมือนเสียงลากเท้าเบาๆ ช้าๆ แต่มั่นคง และเมื่อเขาหยุดเดิน เงานั้นก็หยุดเหมือนกัน ร่องเขาที่เหมือนเป็นผู้ดู ทุกอย่างเริ่มแปลกขึ้น ต้นไม้ใหญ่รอบๆมีรอยเหมือนถูกอะไรข่วน แต่ไม่ใช่สัตว์ รอยสูงเกินสัตว์ป่า และยาวเหมือนลากผ่านไปทีเดียว มานพเริ่มคิดว่าควรกลับ แต่เขากลับหาทางออกไม่เจอ ทั้งที่ทางที่เดินมาไม่น่าจะซับซ้อน ต้นไม้เหมือนสลับตำแหน่งเอง หุบเขาเหมือนยาวขึ้นเรื่อยๆ ระยะทางที่เดินไปกลับไม่น้อยลงเลย เขาเริ่มวิ่ง แต่เขาวิ่งไม่ได้เร็ว เหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้นทุกที กดทับไหล่กดขาจนร่างกายเคลื่อนได้ช้าลง และตอนนั้นเอง เงาที่ตามเขามาตลอด ยืนอยู่ข้างหลังเขาแบบประชิด ไม่ใช่ห่างไม่กี่ก้าว แต่ใกล้พอที่เขารู้สึกถึง ลมหายใจเย็นมากที่ต้นคอ มานพกลั้นใจ กลืนน้ำลาย และหันหลังอย่างช้าๆ แต่ไม่มีใคร มีเพียงเงาของต้นไม้ และเงามืดที่ซ้อนอยู่กับเงาต้นไม้อีกที เหมือนเป็นเงาชั้นที่สอง ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นในธรรมชาติ การหลงในร่องเขาที่ไม่มีทางออก มานพเริ่มวิ่งไม่คิดชีวิต เขาวิ่งจนขาแทบหมดแรง แต่เหมือนเขาวิ่งอยู่กับที่ ทางข้างหน้าไม่มีเปลี่ยน แนวต้นไม้เหมือนเดิม กลิ่นดินชื้นเหมือนเดิม และเสียงลากเท้ายังอยู่หลังเขา ตอนนี้มันฟังดูใกล้กว่าทุกครั้ง มีช่วงหนึ่งเขารู้สึกว่า เปิดตาไม่ออกเหมือนถูกบังอย่างบัง พอฝืนลืมตาได้ เขาเห็นร่องเขาลืมตามืดสนิท แต่ความมืดนั้นเหมือนมองเขาอยู่ เขาเริ่มสับสนเวลา ไม่รู้ว่าวิ่งมานานแค่ไหน รู้แค่ว่าท้องฟ้าที่ควรสว่างเริ่มมืดลงเรื่อยๆ ทั้งที่เป็นตอนกลางวัน เขาหยุด หอบหนัก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก และเขาได้ยินเสียงบางอย่างดังช้าๆ กลับไป มาพสะดุ้ง เขาไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงคน เสียงลม หรือเสียงในหัว แต่เสียงนั้นดังอยู่ข้างหู ใกล้จนเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง และเมื่อเขาหันไป ก็ไม่เห็นใครอีกเช่นเดิม แต่เงาของเขาบนพื้น ไม่ใช่เงาของเขาคนเดียว มันมีอีกเงาหนึ่งยืนซ้อนหลังเขา ตัวสูงกว่าเขามาก ทางที่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้น สุดท้ายมานพฝืนเดินต่อ เขาเดินจนแทบลากขา และทันใดนั้นเขาก็เห็นทางออก แสงแดดส่องลงมาจากปลายร่องเขา เหมือนเป็นความหวังสุดท้าย เขารีบพุ่งไปทันที ก้าวสุดท้ายที่เขากระโจนออกจากร่องเขา เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าตัวเองถูกผลักออกมาจากข้างหลัง เขาหันกลับไปมองร่องเขาลืมตา และเห็นแค่เงาดำยืนอยู่ในความมืด เหมือนกำลังมองเขา หลังจากนั้นมานพก็วิ่งกลับหมู่บ้าน ไม่พูดอะไรกับใครหลายวัน จนคนในหมู่บ้านเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ หรือพูดให้ถูกคือ หลังจากวันนั้น เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่ตามมาหลังเขากลับมา หลังออกจากป่าได้ มานพไม่กล้าเดินเข้าภูพานอีกเลย เขาเริ่มหวาดระแวง ไม่กล้าใช้ชีวิตตามปกติ บางคืนเขาตื่นขึ้นกลางดึกเพราะเสียงลากเท้า ที่หน้าบ้าน ที่หลังบ้าน หรือรอบๆตัวเขาเอง บางครั้งเขาบอกว่าเห็นเงาเดินผ่านหน้าต่าง ทั้งที่ข้างนอกไม่มีใคร บางครั้งเขาบอกว่า ตอนยืนกลางแดด เงาบนพื้นของเขาไม่สอดคล้องกับท่าทางของตัวเอง มันขยับช้ากว่า หรือขยับไปคนละทางหนึ่งชั่ววินาที แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ คืนหนึ่งเขาส่งเสียงร้องดังมาก ชาวบ้านวิ่งไปดู แต่ไม่เห็นใครในบ้าน มีเพียงรอยเท้าเปื้อนดินสีดำ จากป่า ลากเข้ามาถึงหน้าประตู แต่ไม่มีรอยเดินออก หลังจากคืนนั้น มานพหายไปจากหมู่บ้าน ไม่มีใครพบอีกเลย และร่องเขาลืมตา ถูกห้ามไม่ให้ใครเข้าไปอีกตลอดมา ลุงพงเล่าจบแต่ไม่หมด เมื่อลุงพงเล่าจบ ไฟเตาผิงสั่นไหว เหมือนมีลมพัดทั้งที่ประตูปิด นักศึกษาทุกคนนั่งนิ่ง เหมือนกำลังซึมซับความเงียบของภูพานอยู่ตรงนั้น และก่อนพวกเขาจะลุกไปนอน ลุงพงพูดประโยคที่ทำให้ทุกคนรู้สึกหนาวไปจนถึงกระดูก พวกเอ็งอย่าเดินไปหลังบ้านตอนดึก ป่าภูพานมันจำคนได้ โดยเฉพาะคนที่สนใจมันมากเกินไป